อุปกรณ์ชิ้นนี้ส่วนมากเราจะพบมันในครัว และก็เมื่อมันไม่สามารถใช้งานได้เราก็จะทิ้งมันไป และวันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆนี่ไง โอ้ ผมแกะมันออกมานะ โอ้ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งตะลึงงันจริงๆนะ โอ้ เดี๋ยวผมจะลองแกะมันออกมาดู ว้าว นั่นไง โอ้ มันมีกระเดื่องแน่นอนกระเดื่องตรงนี้ โอเค ผมจะลองเติมแก๊สเข้าไปนะ วูบใส่หัว โอ้ มันเติมไม่ได้ วิธีการแก้ไขก็คือ ผมใช้อุปกรณ์ที่เป็นง่ามนะ งัดมันขึ้นมานะ ก่อนที่จะงัดคุณก็คลายเกลียวมันออกก่อน แล้วก็ค่อยงัด แล้วก็สามารถ refilling หรือว่าในการเติมก๊าซบรรจุเพิ่มลงไปนะ หลังจากที่บรรจุเพิ่มลงไปก็หมุนกลับเข้าไปให้แน่นเหมือนเดิมนะ และนี่คือก๊าซที่เต็มคุณลองเช็คดูว่าวาล์วไม่หลวมนะ แล้วคุณก็ใส่อันนี้ตัวเป็นสวิตช์สำหรับปิดเปิดนะ แล้วก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้คือกระเดื่องแล้วก็คันโยกนะ ที่จะเป็นตัวปล่อยแก๊สนะ เราก็ใส่คานลงไปก่อนนะ นี่คือเสานะ แล้วก็ชิ้นนี้ก็คือกระเดื่องนะ ที่จะทำการเป็นคานงัดคานดีดนะ โอเค นี่ไงมีเสียงฟิวฟิวนะเอาโอเค รู้สึกว่าผมจะได้ทำการทดสอบ อันนี้คือแนะนำนะ อันตรายมากนะกดค้างไว้แล้วก็จุดแก๊สนะ โอ้อย่าก้มหน้าลงไปใกล้เลยเชียวนะ ระวังคิ้วคุณจะหายนะ โอเค ผมจะทำการปรับมันให้ก๊าซพุ่งน้อยลงนะ โอเค ผมพอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้ว ใช้ได้นะโอ้ก็ตรวจเช็คให้ดูแน่นหนาถาวรนะ หลังจากที่คุณได้บรรจุแล้วก็ใส่อุปกรณ์เหล่านั้นลงไปนะในตัวถังแก๊สนะ มาดูส่วนประกอบที่เป็นปลายของปืนยิงแก๊สนะ โอเค อันนั้นก็คือลำกล้องนะแล้วก็มีสายไฟ แล้วก็มีสายยาง อันนี้คือเป็นท่อแก๊สนะ ต่อจากตัวกระเปาะแก๊สไป แล้วก็ มีกระแสไฟผ่านสายไฟไปจุดระเบิดตรงหัวปลายกระบอกนะ ส่วนตัวนี้คือ igniter นะ หรือว่าตัวจุดระเบิดนะ คุณอย่าเอามือไปแตะมันเลยเชียวนะ ในขณะที่คุณทดลองนะ ก็ระวังนะ ผมจะเพิ่มการจุดระเบิดเพื่อให้มีพื้นที่ในการเกิดประจุไฟเพิ่มขึ้นนะ โดยการปลอกสายไฟออกเล็กน้อยนะ โอ้ ตรงนี้ระวังด้วย เพราะว่าถ้ามือไปสัมผัสคุณอาจจะโดนช็อตก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมเก่งแล้วนะ ผมก็เลยไม่กลัว โอเค แน่นอน <laughs> อู้ รู้สึกว่าไฟมันจะแรงขึ้น นี่คือระยะห่างที่สมควรที่จะให้ไฟกระโดดวิ่งไปหากันได้นะ อิเล็กตรอนไฟฟ้าที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศได้ โอเค ตรงนี้ผมจะวางเจ้าปลายของหรือว่านมหนูในการปล่อยแก๊สนะ โอเค นั่นคือเดือยนะ แล้วผมก็จะประกบมันลงไปนะ ไอตัวปลายทองเหลืองตรงนั้นก็จะแตะกับสายไฟนะ จะมีสายไฟ โอ้ สายไฟ ผมพูดผิด นั่นไง โอ้ ใส่ลงไปแล้ว มันก็ลงไปในร่องนะ หลังจากที่มันผ่านร่องแล้ว โอ้ แล้วก็สอดเหล็กลงไป สังเกตนะ จะมีบากของร่องนะ โอ้ โอเค ผมถอดออกมาทำไม โอเค ผมถอดออกมาเช็คเฉยๆนะ ไม่ต้องงงนะ โอ้ หลังจากที่ผมลองสอดใส่เข้าไปนะ มันก็พอดีนะ ผมก็นำเดือย หรือว่าลำกล้องไปประกบเข้าไปกับโครงของปืนยิงแก๊สนะ แล้วก็สายไฟตรงนี้ผมก็จะใส่ลงไปในกระเปาะนะ ฐานรอง แล้วก็ใส่ให้มันสัมผัสกับโลหะนะ คุณเห็นโลหะตรงนี้ไหม นั่นแหละ ตัวที่จะนำไฟฟ้าไปยังปลายของกระบอกนะ แล้วก็บรรจงสอดลงไป แล้วก็จัดให้อยู่ในลักษณะที่สามารถวางตัวมันลงไปได้นะ แต่อย่าลืมนะ คุณอย่าลืมที่จะสอดใส่ท่อแก๊สนะ ไม่งั้นแก๊สจะไม่สามารถพุ่งไปตรงปลายได้นะ โอเค หลังจากที่ใส่เข้าไปแล้ว ตรงนี้คุณจะมีเดือยนะ อ้าว ไม่ใช่ เป็นร่องบากนะ คุณสามารถสอดมันลงไป โอ้ ว้าว สวมใส่เข้าไป โอ้ มันอะไรช่างจะพอดีขนาดนี้นะ คุณอย่าลืมว่าสายไฟต้อง ใส่เข้าไปด้านในกระบอกนั้นด้วย แล้วก็อันนี้มันคือไกของโครงนะ ที่จะใช้ในการจุดระเบิดหรือยิงแก๊ส ไอ้ตรงนั้นก็คือตัว igniter นะ หรือว่าตัวที่จะทำการจุดระเบิดนะ แล้วก็ผมก็บรรจงสอดสายไฟเข้าไปให้สัมผัสกับโลหะนะ โอเค เดี๋ยวมาประกอบเข้ากันนะ สอดสายรัดปื๊ด โอเค เป็นคันบังคับเพื่อที่จะให้ปืน อู้ ตรงนี้อย่าลืมขูดออกด้วยนะ เผื่อมีอะไรที่สกปรกให้ไฟสามารถ โอ้ นั่นไง มันวิเศษจริงๆ ผมสามารถประกอบแล้วก็ทำให้ไฟสามารถจุดติดได้ โอ้ หลังจากที่ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการขันสกรูยึดนะ ไว้เหมือนเดิมนะ โอเค หนึ่ง สอง โอเค สุดยอดมาก มันวิเศษจริงๆ นะ คุณสามารถทำได้ DIY ง่ายๆ คุณก็ทำเอง แต่ก็ควรระวังนะ เพราะว่ามันเป็นวัตถุไวไฟนะ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ